สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาลองแกะกล่องความคิดของศาลฎีกากันนะคะ จากคำพิพากษาที่ สองสี่เก้าแปด ที่ สองห้าหกห้า
ทนายกฤษดานะครับจะขออนุญาตแนะนำว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าท่านไม่มีความรู้ทางด้านข้อกฎหมายนะครับไม่เคยประสบพบเจอหรือว่าขั้นตอนหรือกระบวนการในการดำเนินคดีเนี่ยมันมีข้อเท็จจริงข้อกฎหมายยังไงนะครับมีพยานหลักฐานที่จะนำมาสนับสนุนเกี่ยวกับในเรื่องดังกล่าวยังไงนะครับที่จะเป็นประโยชน์แก่ผลทางคดีของท่านนะครับ ซึ่ง ทางทนายกฤษดาและทีมงานเนี่ยก็เลยเกิดความคิดกันว่าจะรวบรวมนะครับข้อเท็จจริงที่เป็นประโยชน์และข้อกฎหมายที่สำคัญนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ในการเผยแพร่นะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับรู้สิ่งที่อยู่ในห้องพิจารณาคดีนะครับที่ไม่สามารถถ่ายทอดหรือบันทึกวิดีโอออกมาได้เนี่ยนำมาจัดทำเป็นคลิปนะครับเผยแพร่ให้ความรู้แก่ท่านนะครับเดี๋ยวเชิญติดตามรับชมได้เลยนะครับ
ที่คุณทนายกฤษดาดวงชอุ่มได้วิเคราะห์เอาไว้เอ่อประเด็นก็น่าสนใจมากเลยค่ะ คือมีปืนกระบอกเดียว แต่ดันไปเจอกระสุนที่ใช้กับปืนนั้นไม่ได้ด้วย แบบนี้ เอ๊ะจะนับเป็นความผิดครั้งเดียวหรือว่าหลายครั้งกันแน่ เรามาเจาะลึกกันค่ะ
ครับ เคสนี้ก็น่าสนใจจริง ๆ ครับ คือจำเลยเนี่ยถูกจับพร้อมปืนแก๊ปนะครับ แต่ว่ากลับมีกระสุนอยู่ สอง ชนิดที่พบด้วย คือกระสุนลูกซองเบอร์ สิบสอง กับกระสุนจุดสองสอง แอล อาร์ ซึ่งอืมมันคนละเรื่องกับปืนแก๊ปที่เขามีเลย จุดนี้แหละครับที่มันทำให้เกิดปัญหาทางกฎหมายตามมาว่า เอ๊ะจะตีความยังไงดี
ใช่ค่ะ คือข้อเท็จจริงมันชัดว่ามีปืนแก๊ป แต่กระสุนที่เจอด้วยกันเนี่ย ทั้งขนาด สิบสอง ทั้งจุดสองสอง แอล อาร์ มันใช้กับปืนแก๊ปไม่ได้เลย แล้วทีนี้ศาลชั้นต้นกับศาลอุทธรณ์ซึ่งเป็นศาลรองลงมา ก็มองไม่เหมือนกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับศาลหลังๆ ก็มีความเห็นต่างกันว่าไอการมีกระสุนที่ไม่ตรงกับปืนเนี่ยควรจะนับเป็นอีกความผิดแยกไปเลยหรือเปล่า
อือหือ
แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ คือศาลฎีกาท่านมองลึกลงไปกว่านั้น
มองลึกกว่ายังไงคะ
คือถึงแม้การมีกระสุนที่ไม่ตรงกับปืนเนี่ย มันจะผิดตามพรบอาวุธปืนมาตรา เจ็ดสิบสอง วรรคสองก็จริงนะครับ อันนี้คือต่างจากปืนกับกระสุนที่ตรงกัน ซึ่งจะผิดวรรคหนึ่ง แต่ศาลฎีกาท่านไปเน้นที่เอ่อเจตนารมณ์ของกฎหมายครับ
เจตนารมณ์หมายความว่ายังไงคะ
คือกฎหมายเนี่ยท่านมองว่าพวกอาวุธปืนกับเครื่องกระสุนปืนเนี่ย มันคือจะเรียกว่าเป็นวัตถุอันตรายประเภทเดียวกันก็ได้ ที่รัฐต้องการควบคุม คือห้ามมีไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
อ๋อ เดี๋ยวนะคะ แสดงว่าถึงจะมีปืนหนึ่งกระบอก แล้วก็มีกระสุนอีกสองชนิดที่ยิงจากปืนนั้นไม่ได้เลย แต่ทั้งหมดเนี้ยดันมาเจอกันในเวลาเดียวกัน ครอบครองไว้พร้อมกัน ศาลก็ยังมองว่าเป็นการกระทำผิดแค่ครั้งเดียวเหรอคะทำไมล่ะคะ มันดูเหมือนมีของอันตรายเพิ่มขึ้นตั้งหลายอย่าง
ถูกต้องครับ ศาลฎีกาท่านมองว่าเป็นการกระทำอันเป็นกรรมเดียว
กรรมเดียว
ใช่ครับ หลักกรรมเดียวคือเมื่อการครอบครองปืนแล้วก็กระสุนทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นชนิดที่ใช้ด้วยกันได้หรือไม่ได้ก็ตาม ถ้ามันเกิดขึ้นในวาระเดียวกันต่อเนื่องกัน ถือว่าเจตนาในการครอบครองสิ่งผิดกฎหมายเหล่านี้ มันเกิดขึ้นในการกระทำครั้งนั้นครั้งเดียว ถึงแม้จะมีวัตถุหลายชิ้นหลายประเภทปนกันอยู่ก็ตาม เลยไม่สามารถจะไปแยกนับความผิดเป็นหลายกระทงได้ครับ ต้องลงโทษตามกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดเพียงบทเดียว ตามหลักประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบ ครับ
โห หลักการกรรมเดียวนี่ เอ่อ ลึกซึ้งเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แค่ดูว่ามีของผิดกฎหมายกี่ชิ้น แต่ดูที่เจตนาและการกระทำว่ามันเกิดขึ้นในครั้งเดียวกันหรือเปล่า
ใช่เลยครับ
แล้วเห็นว่าในคดีนี้มีเรื่องยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ครับ เรื่องนี้ก็มีอีกจุดที่น่าสนใจเหมือนกัน คือระหว่างที่คดีอยู่ในชั้นศาลฎีกาเนี่ยนะครับเผอิญว่ามีการประกาศใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติดพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฉบับใหม่ออกมาพอดี
อ๋อ กฎหมายยาเสพติดใหม่
ครับ ซึ่งกฎหมายใหม่ฉบับนี้เนี่ยบังเอิญว่ากำหนดโทษสำหรับความผิดฐานเสพเมทแอมเฟตามีนเบาลงกว่ากฎหมายเดิมที่ใช้ตอนที่จำเลยถูกจับนะครับ
อ้าว แล้วแบบนี้ศาลจะทำยังไงล่ะคะ ใช้กฎหมายเก่าตอนที่เขาทำผิด หรือว่าใช้กฎหมายใหม่ที่เพิ่งออกมา
ตามหลักกฎหมายอาญาแล้วนะครับศาลฎีกาท่านก็ต้องนำกฎหมายใหม่ ซึ่งมันเป็นคุณมากกว่าเนี่ยมาปรับใช้กับคดีนี้ย้อนหลังครับ อันนี้เป็นไปตามหลักประมวลกฎหมายอาญามาตรา สาม
มาตราสาม
ครับ ที่บอกว่าถ้ากฎหมายที่ออกมาภายหลังการกระทำผิดกำหนดโทษน้อยลง หรือเป็นคุณกับผู้กระทำผิดมากกว่า ก็ให้ใช้กฎหมายใหม่ ซึ่งอันนี้เป็นข้อกฎหมายเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยด้วยนะครับศาลท่านสามารถหยิบยกขึ้นมาพิจารณาได้เองเลย เพื่อประโยชน์สูงสุดของจำเลย
เข้าใจแล้วค่ะ สรุปก็คือคำพิพากษาฎีกานี้ให้แง่คิดสำคัญสำคัญกับเรา อย่างน้อยก็สองเรื่องใหญ่ ๆ เลยนะคะ เรื่องแรกคือการตีความกฎหมาย ที่ไม่ใช่แค่ดูตามตัวอักษรเป๊ะๆ แต่ต้องดูไปถึงเจตนารมณ์เบื้องหลังของกฎหมายนั้นด้วย
ครับผม
กับเรื่องที่สองก็คือหลักการสำคัญในการใช้กฎหมายที่เป็นคุณกับจำเลยย้อนหลังได้ ถ้ากฎหมายมันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นสำหรับเขา
ถูกต้องครับ มันสะท้อนว่าศาลให้ความสำคัญกับเรื่องความเป็นธรรมนะครับ แล้วก็การปรับใช้กฎหมายให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์ สังคม หรือมุมมองที่เปลี่ยนไป การตีความเรื่องกรรมเดี่ยวก็เพื่อไม่ให้เป็นการลงโทษจำเลยซ้ำซ้อนเกินกว่าเหตุ เกินกว่าเจตนาเดียวที่เขามีตอนนั้น ส่วนการใช้กฎหมายยาเสพติดฉบับใหม่ ก็เป็นไปตามหลักสากลเลยครับที่ว่ากฎหมายอาญาเนี่ยต้องตีความให้เป็นคุณเสมอ ถ้ามีข้อสงสัย หรือถ้ามีการเปลี่ยนแปลงในทางที่เป็นคุณ
ขึ้นเยอะเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ งั้นขอฝากข้อคิดทิ้งท้ายไว้สักนิดนะคะสำหรับผู้ฟัง คือในคดีนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของกระสุนปืนที่ใช้ไม่ได้กับปืนที่พบด้วยกัน ศาลเลยมองเป็นว่าเป็นกรรมเดียว แล้วถ้าเราลองคิดเล่น ๆ เปลี่ยนข้อเท็จจริงไปนิดหน่อยล่ะคะ สมมุติว่ากระสุนที่เจอทั้งหมดเนี่ย มันดันใช้กับปืนที่มีได้พอดีเป๊ะเลย แต่ว่ามีจำนวนมหาศาลเลยค่ะ แบบเป็นร้อยเป็นพันนัดแบบนี้ศาลจะยังมองว่าเป็นกรรมเดียวเหมือนเดิมอยู่ หรือว่าอาจจะตีความต่างออกไป อันนี้ก็น่าเก็บไปคิดต่อกันดูนะคะ